ครับผมพิชญ์เพิ่มแสงงามนะครับเป็นตำรวจที่สหรัฐอเมริกา รัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็เมืองลอสแอนเจลิสครับที่เขาเรียกกันว่า แอล เอ พี ดี ผมนี่อาวุโสแล้วครับรับมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ก็สามสิบสี่ปีแล้วครับใกล้จะเกษียณแล้วครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกว่าตำรวจไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือเมืองนอกเนี่ยเราเป็นพี่น้องกัน เครื่องแบบการเป็นตำรวจเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันมาจริงๆแต่ จุดประสงค์เนี่ยมันก็เหมือนกันเพราะว่าเราอยากจะให้ประชาชนปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของตำรวจปลอดภัยแต่ว่ากฎเกณฑ์หรือว่าการทำงานเนี่ยอาจจะแตกต่างกันหลายหลายประเด็นนะครับพูดง่ายๆก็คือที่นู่นงบประมาณเขาเทคโนโลยีเขาเขานั่นมากเยอะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์การใช้ของตำรวจเนี่ยจะ ครบบริบูรณ์หมดบริบูรณ์ทุกอย่าง นะครับเกือบเกือบเกือบทุกอย่างเทียบกับตำรวจไทยครับแล้วก็การ ใช้อาวุธการฝึกก็แตกต่างกันที่นู่นนี่อย่างอย่างเช่นขนาดผมอายุอาวุโสอย่างเงี้ย ทุกๆสองเดือนก็ต้องยิงปืน ถ้ายิงปืนไม่แม่นออกไปทำงานไม่ได้นะครับต้องต้องนั่งโต๊ะ ต้องหมั่นยิงปืนการฝึกต่อสู้การ ยุทธวิธีอะไรเนี่ยทุกสองปีต้องกลับมาฝึกเพราะฉะนั้นเนี่ยแตกต่างกัน มากทีเดียวครับ
คุณพีรพงษ์เพิ่มแสงงามหรือคุณพีทได้เข้าทำงานในกรมตำรวจของ แอล เอ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้รับตำแหน่งเป็นสายตรวจของ แอล เอ และนอกจากนี้ค่ะ คุณพีทยังมีโอกาสได้ทำงานในหน่วยปราบปรามยาเสพติดและหน่วยเคนายในการค้นหาและเก็บกู้ระเบิดอีกด้วย ด้วยความที่คุณพีทเองได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานในหลายๆภาคส่วน เราจึงอยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณพีทและรู้ถึงรูปแบบการทำงานของตำรวจ แอล เอ มากขึ้นค่ะ
คล้ายๆที่นี่แหละครับก็เยอะเหมือนกันก็เหมือนกันเลยปล้นจี้ ขโมยรถอาชญากรรมก็เหมือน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 ที่นี่แหละครับแต่ความแตกต่างก็มี ถ้าจะพูดถึงเยอะอะไรเยอะมากกว่าที่อเมริกาอาจจะมีพวก call center ที่แบบโกงคนนะฮะ อาจจะน้อยกว่าเมืองไทยยาเสพติดด้วยยาเสพติดก็มีปัญหาเหมือนกันทั้งทั้งสองทั้งสองประเทศครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมว่าอเมริกาก็มีนะครับ แต่ที่น้อยกว่าเพราะอเมริกาเนี่ยเขาเขาจะเข้าใจว่าเทคโนโลยีหรือว่าการให้ประชาชนทราบว่าพวก call center พวกอะไรเนี่ยเขาจะมีความระวังมากกว่าที่นี่คือแบบรู้ว่ารู้เลยว่าจะโดน ตอนนี้นะครับช่วงช่วงเวลา สิบ ปีผ่านมาเนี่ยผมเข้าไปในหน่วยปฏิบัติการพิเศษเอ่อเป็นหน่วย Special Operation ผู้ก่อการร้าย เป็นหน่วยเหมือนกับหน่วยกู้ระเบิด แต่ของผมนี่เป็นหน่วยค้นหาระเบิดหามี เค ไนน์ ของผมจะเข้าไปค้นหา วัตถุระเบิดครับผม ภารกิจก็เหมือนกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่นี่ครับคือถ้าเกิดมี วัตถุสงสัย เราก็เข้าไปเช็คแต่ถ้าเกิดเราเห็นวัตถุสงสัยเนี่ย อี โอ ดี จะเข้าไปก่อนแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็น เค ไนน์ ก็เราจะต้องไปค้นหาที่สถานที่หรือถ้าวัตถุสงสัยนั้นเกิดเป็นวัตถุจริงวัตถุระเบิดจริงพอ อี โอ ดี render safe render safe หมายความว่าทำให้ปลอดภัยแล้วฮะคราวนี้ หน่วยของผมอะฮะต้อง เค ไนน์ ของเราต้องไปเช็ค สถานที่รอบนั้นเพราะถ้าเกิดมีระเบิดจริงในในจุดนั้นมันอาจจะมีจุดสองจุดสามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเคลียร์พื้นที่หมดครับนี่คือ จุดหมายของของการปฏิบัติของผมครับ ใช่ครับอันนี้เข็มนี่ถ้าเกิดเราจบโรงเรียน โรงเรียน เค ไนน์ นะฮะโรงเรียน ค้นหาระเบิดเนี่ย ไอ้ยศเนี่ยเข็มเนี่ยเมืองไทยดูเหมือนโดดร่มใช่ไหมครับ <laughs> แต่ที่อเมริกาเนี่ยยศนี้ก็คือถ้าเห็นอันนี้ก็คือคุณ เป็น Certify คุณผ่านการค้นหาระเบิดมาแล้วคือเป็นผ่านโรงเรียนค้นหาระเบิดนะครับก็จะมาใส่ได้อยู่ดีๆจะมาใส่เข็มนี้ไม่ได้ คือนี่คือเข็มเอ่อเขาเรียก bomb insignia แต่เป็น bomb เค ไนน์